พี่น้องมาากินกน้ากันวันนี้พี่น้องสบายดีสวัสดีนะ้องพ่อแม่พี่น้องเมื่อวนนี้สิพามาก้กอยหอยนะหอยเฮาสดสดใหม่ๆแล้วกไปล่างเลยไปต้มสิมาจาีบหัวมันออกน้องพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปต้มบ,บันนี้ไปล่างน้ำก่อนนาอพี่น้อ,องก่อนนี่ก็ต้มน้ำก่อนใส่ข้ามเปียกลงไปเล็หน้อยปลาแดกหรือปลาละนะลงไปเลยใส่เกลือลงไปอีกเน่อยเกลือ รอให้หน้ามันเดือดก้านอกบันี้เดี๋ยวเอาเซียวหอยที่เขาล่างแล้วมาใส่เอาเนาะบานนี้หน้ามันเริ่มห่อนอมันเดือดเแบาเี้ต้มสักพักหนึ่งพอมันสุกไปหน่อยเอาเนาะบานนี้ก็สิได้เลยต้มประมาณสักนาทีเนาะพี่น้องะพาระไงมันออกเพาระไงมันออกแสดงว่ามันสุกกดๆห่อนห่อนห่อนนี่คือว่ามันเฮ้ยบันอ่ะพ่อบันเดี๋ยวเราไปจิ้มบันี้ มาเ,เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ได้มักหอยนะ่ะสมลมคนมักหอยนะม,ามาพี่น้องเขามาทำการจิ้มบัตรจิ้มหอยมาเด้อไปมักหอยน่ะพี่น้องหอยอ้วนบัดยากหอยตัวใหญ่เนาะพี่น้องหอยเฮาโลเดียวก็ได้สัมน,นี้เดี๋ยวสิมา เทียอเอาขีมันออกเนาะนเพื่อให้มันขมแต่แต่บางคนว่าบางคนเขาก็บอกออกอันนี้เดี๋ยวเสี่ยวออกอย่ามันขมนี่น้องพี่น้องที่จับเอาขีมันออกเลยก็ได้สำนีแหละสีได้ประมาณนี้แหละสี่มองกดมันนะเดี๋ยวเขามาทำการก่อยกันบันนี้มาพี่น้องเขามาก่อยบันนี้พักเขาก็มีต้นหอมพักซีละพักซีฝรั่งเนาะ ผักหอมเป้ยวมะกอ,อกเนาะพี่เนาะเต็กาใบสะระแหน่ไว้โรยหนาเนาะเครื่องปรุงเขาก็มีข้าวขวบอีกปนงผงนัวแล้วก็น้ำปลาเอามาทําการก้อยบัดนรับแรกเลยใส่พริกลงไปตามใจชอบเลยพี่เนาะตามใจมากต่อไปข,ข,ข,ขา้าวขวบข้าวขวบตำใหม่ๆเนาะพ่เนาะต่อไปผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่ายแซ่บล,ลายต่อไปน้ำป,ำปลาน้ำปลาน้ำปลาแดด สไลด์กินเนาะต่อไปสมกอกน,อกน,อกน้ัเติมน้ำปลายอย่าน่อยซีมังนี้เเรื่องเลยบันใบเัาพักเข้าลงบันลงไปเลย เซตเรียบร้อยพี่น้องก้อยหอยบ่ญยาเพราะเคมีวัตถุดิอยู่กับพัวบ้านมัมีอย่างยากใส่จานวันนี้เนาะนีี่พ่น้องมามากินน้ำกันวันนี้พี่น้องมาตกแต่งด้วยใบสะระแหน่เนาะไปวันนี้พี่น้องไปกินน้ำกันวันนี้ก้อยหอยแบบลาวๆเนาะป้ายเซตเป็นการเซตสิน้น เมนูก้อยหอยมา้องมาลงมืเอเราล้าในห้างหิ้วเลยงห้องจอ๊จอจ๊อพ <c oughs> ักระโดนเนาะพักระโดนโออกับกระโดน Ah, ngon, ngon. Mm. Không có tàu, không ăn tàu á chìm mân mân nèo tàu nèo tàu nó tàu nèo tàu nèo Ăn nèo tàu nèo nó nèo tàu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  ตนะ้องตัดตีเยอะเนาะคห้คมะเบิงกเริ่มกดไลค์กดแชรกดติดตามเยอเนาเนะเรที่เป็นกำลังใจให้ติดต่อไปเนาะเอ่อเต้กรโดเนานะ เออผัดครับอืมด้วินตนา กินกับใบกระโดนมันเหมือนกันครับพี่น้องมันครับน้ำปุดๆๆุุุพี่น้อ,นนองเรัมาเด้อผูได้หมักหอยนะ่อมาร่วมกันอยู่คลิปนี้แหละพี่น้อง

การหนึ่งเขลบอัิปหนึ่งแซ่บหลายจำเตียวบาคลิปนี้ไว้สำนีก่อนนอกพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่นอ้องฝากเป็นกำลังใจในช่องข่อ,ขอบ้านข,งขง่งครัวเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีสบายดีบายบาย Sam.